เอาบัดนี้มาฟังเรื่องบอดตาใสอืม เรื่องบอดตาใสมีอยู่ว่า มีหมอหนึ่งบาดนี้เป็นคนตาบอดอืมบอดก็บ่บอดอีหลีดอกเพราะเห็นหุงอยู่นี่ล่ะเพราะฟังฟังมั่วๆนี่ล่ะอืม มื้อนั้นมาเล่นสาวแล้วบาดนี้ผู้สาวกำลังกินข้าวแลงอยู่พอดี หมอก็ว่าสิท่าอยู่ตารางอะละ ฟังเสียงผู้สาวเว้ากันกับพ่อกับแม่แล้วบาดกินข้าวไปเว้ากันไปนำแล้ว สอนลูกเป็นสาวนี่ทำเนียมให้มันคลองเด้อลาท่านพ่อว่าตีนผมให้ลำเกียงตีนตีนให้ลำเพียงท่านสอนไปหลายอย่างหลายแนว บอดกระจอบฟังอยู่มีตอนหนึ่งบาดนี้แม่ว่า คันมึงสิหาผัวนั่นหามักมือมือซ่าซ่าท่านให้มือหยาๆท่าน บายมืออันเบิ่งท่าน มักนั่นล่ะมันดูมันมันเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวโลดคันบักมือมันมอนบักขี้ข้านใหญ่ตัวนั้นจะมาอยู่ใกล้ บักบอดก็ฟังเบิ่งแล้วบาดนี้โอ้จังใดก็เอาสาวนี่เป็นเมียให้ได้คักๆว่าแล้วก็เมียบ้านบ่เล่นสาวเลยมื้อนั้น เมียฮอดบ้านบาดนี้ กินข้าวก็บ่ล้างมือเด้เพิ่นอยากให้มือเพิ่นหยา น้ำซ้ำก็เอาข้าวมาเนียงติดมือเจ้าของ ยามนั้นก็มาเล่นสาวแล้วบาดนี้ ว่าซั่นจังไดนอนล่ะไปนอเฮียนนี่ว่าซั่น ผู้สาวก็กองก้อยออกมาปูสาดให้นั่งเล่นกัน เล่นกันไป แล้วบาดเว้ากันไป ผู้สาวก็ขอบายเบิ่งมือโอ้ มือหยาเนาะไอ้ทิดเจ้าว่าซั่นคนดูคนมันเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า จนไก่ขันโกกจังเมียบาดเนี่ยบอด เว้าลัดตัดตอนเอาเนาะบาดนี้ บักบอดก็ได้เฮ็ดก็ได้สาวตือมาเป็นเมียอีหลีบาดนี้อืม ปีนั้นบักบอดก็เฮ็ดให้ใส่หน้าครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วอืม ดูมันอยู่ได้ล่ะบักบอดก็เลยขนาดบ่เห็นหุงเด้นี่ มื้อนั้นจักมันซวยจังใดก็บ่ฮู้บักบอดไปหน้า มันไปตกสาง สร้างบาดนี้โอ้ยงมๆเศร้าๆหาทางขึ้นก็บ่ได้บาดนี้ ผู้เมียบัดมาเห็น ไอ้ทิศจะลงไปหยังในสร้างพูนว่าซั่นสร้างกินได้น่ะว่าซั่น โอ้ยเห็นกบอยู่นี่ข่อยว่าที่งมไปปนสวยซั่นนี่อยู่นี่ว่าซั่นทำท่าหากบเสยบักบอดก็เลย โอ้ยว่าซั่นบ่ต้องไปงมมันดอกว่าซั่นข่อยเฮ็ดแล้วแล้วล่ะแนวกินว่าซั่น บัดสิขึ้นบัดขึ้นบ่ได้บักบอดบาดนี่ สร้างมันสั้น ผู้เมียก็เลยไปเอาเกินมาให้ไต่ขึ้น ไต่เกินขึ้นมาฮอดปากสร้างบัดนี้บัด บ่เห็นปากสร้างไต่เลยขึ้นไปจนว่าสุดเกินมับบักบอด ผู้เมียเห็นเมียเลยว่า เจ้าขึ้นไปหยังทั้งพุ่นบัดนี้ทิศเจ้าขึ้นไปหยังว่าท่านลงมาทำไม ขึ้นมาซองหาคุ้ยนี่นะท่านถ้ามันขาดไปกินก้าหน้าพ่อลุงแม่ป้าท่านดอกว่าท่าน ทำท่าซองหาคุ้ยเซ้ยอู้เห็นเราอยู่พุ่นว่าท่าน ว่าแล้วบักบอดก็ลงมา ผู้เมียก็บ่ได้สงสัยหยังดอก อยู่ต่อมาแล้วบาดนี่ บักบอดก็ไปหน้ากับแม่เฒ่ามื้อนั้นไถหน้ามันเถาะ สิไปเอาคุ้ยมาไถหน้า บาดไปเห็นอุ้มไม้ว่ามันคุ้ย วิดน้ำใส่อุ้มไม้จอกจอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุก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 หาไถหน้าไถให้ท่านลุกลุกท่านพอแล้วพอแล้วท่าน เว้ากับอุ้มไม้เซ้ย ผู้แม่เฒ่ามาเห็นบาดนี้บักเทศมึงไปวิดน้ำใส่อุ้มไม้เฮ็ดหยังมันบ่แม่นควายท่านห่วย บ่ได้ว่าควายจักเที่ยได้อยู่นี่ว่าสิเอาแตนนี่เห็นแตนอยู่นี่ห้างนึงมื้อวานนี่ท่านผู้แม่เฒ่ามีความเว้ากับฟ้อนท่อนแล้วบาดนี่เอ้าฝนตกแดดไหลแหดดำหน้าอีท่าโลกาละแม่ป่าโลกไม้ไปแล้วบาดนี่ โอ้ยบักบอดบาดนี้นับมือที่เฮ็ดให้เขาหูว่าเจ้าของตาบอดได้บาดนี้ ไปไถนากับควายผ้าย่างเข้าป่าเข้าดงก็ไปนำควายอืม ไถนาเจ้าของดีๆก็ข้ามลักแดนไปหน้าผู้อื่นผุนไถไปเบิดอืม ผู้แม่เฒ่ามาพ่อว่าดิ ห้องใส่ลูกเขย บักเทศมึงไถไปหยังหน้าเขาเจ้าด้วยน่ะนะมันบ่แม่นหน้าเฮาแต่มันข้ามแดนไปแล้วกลับมาพี่หน้าเฮาอยู่พี่ท่าน บักบอดจอดไถ ห่วยท่านเพิ่นเป็นหน้าป้าหน้าลุงก็ไถเพิ่นนำมันตัวท่านที่เป็นหยังเพิ่นยังที่ว่าดีแล้วท่านอืม แก้เขินเสยว่าแล้วก็ไถหน้าต่อ ผู้แม่เฒ่าว่านี่โอ้ยหัวสักดินสักงออยู่หูที่บาดนี่ว่าลูกเขยตาบอด กูสิเฮ็ดเส้นมึงกันนะว่าซั่นพอลูกเขยปลดไถบาดนี้ย่างออกจากตีนป่ามา จกดากแลดดังปั๊บโลดหืมว่าซั่น บักห่านี่ว่าซั่นตบหัวควาย เข้าบ่เสียนสามมื้อดังเหม็นคือหมาไว้มึงว่าซั่นไปหากินยากินยูว่าซั่น ผู้แม่เฒ่าบาดนี่มั่นใจแล้วว่าลูกเขยตาบอดมาเว้าให้ลูกสาวฟังตัว จังได้ก็ตาบอดคักๆอีนางผัวมึงว่าซั่นแม่ว่าบ่แม่เบิ่งบ่ผิดแล้วว่าซั่น มันบ่เห็นแม่เลยว่าซั่นขนาดจกดากแลดดังมันยังบ่ฮู้ว่าซั่นบอกลูกสาวซ่อมลูกเขยอืม มื้อนั่นก็ไปหน้ากับเมียได้บาด ผู้เมียเฮ็ดแนวกินแล้วก็เลยเอิ้นผัวมากินข้าวเทศมากินข้าวเด้อว่าซั่น แนวกินแล้วแล้วว่าซั่นเมียว่า บักบอดย่างมากินข้าว พอแต่มาฮอดเถียงแทนที่สิขึ้นหัวคันไดบัดย่างลวงเข้าขี้สีกเพิ่นว่านี่ อ้าวเจ้าเข้าไปหยังขี้สีกบาดนี้ว่าซั่นเมียว่า โอ้ยว่าซั่นอืม ข้อยเห็นขางลั่นแกะแกะอยู่นี่มื้อวานข้อยสิมันส่องเบิ่งกันน่ะมันหักหม้องใดซั่นนี่อยู่นี่ว่าซั่น ทำท่าส่องเสยเพิ่นบอดคือขนาด ว่าแล้วก็ขึ้นไปกินข้าวกับเมีย ผู้เมียโอ้ยแม่นตาบอดคืออีแม่ว่าอีหลีบ่ว่าซั่นฮอดยามกินข้าวบัดนี้ เมียก็ตักน้ำใส่ขันพอขอนๆนี่ล่ะมาตั้งแจมถ้วยไว้ บอดก็จ้ำกินแล้ว จ้ำแปะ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 ยัดเข้าปากมามโลดอืม ปนจางไว้เฒ่าว่าซั่นเพิ่นบอกเมียซั่น ผู้เมียลุกไปเอาเกลือมาใส่ให้ทำทานะ นั่งลงก็เปลี่ยนถ้วยแล้วบาดนี้เปลี่ยนถ้วยมาตั้งแทนขันไว้ เอาใส่แล้วซั่นเมียว่า ไอ้บอดก็จ้ำมากิน อืมไข่แน่เว้ยบาดนี่ท่านบอกบอดว่า ผู้เมียก็ฮู้แล้วบาด โอ้ยตาบอดคักๆผัวกูท่าน วางแผนแล้วกับแม่บาดนี่ผู้แม่คุ้มลูกสาวป๋าบันต่อไป ไปจัดแจงแต่งเฮียไว้สิเอาบักบอดไปลองน้ำซะแล้วบาดอืม เอาบักน้ำเต้าไปตั้งหัวเหือไว้ <coughs> แล้วก็หาเหอะบักเล็บแมวไปปกไว้เฮ็ด เป็นพุ่มไว้มันเถาะให้บักบอดให้บักบอดมันเหลียวเบิ่งเป็นคนมันเถาะไป ฮอดยามนั่นบัดนี้ ตัวบักบอดว่าให้พาเมียไปยามย่า ผู้แม่ก็สิไปส่งท่าน้ำนะ ให้ไปกับเมียว่าซั่นแม่เฒ่าว่า ฮอดยามลงเฮือบัดนี้เมียบัดบ่ไปนำทำท่าซื่อๆ ไปบัดนี้ว่าซั่น บักบอดขึ้นเฮียอะไรก็พายเฮียไปผู้เดียว ผู้เมียก็ซองนำโอ้ยตาลีโตนเนาะผัวกูนี่ก็เดยท่านอืม โชคดีมีชัยเด้อไอ้บอดเอ้ยท่านเมียว่า ธรรมดาแล้วจำใจตาบอดเพิ่นบ่ให้ห่วมเฮือน บอดก็พายเฮือไปผู้เดียว ลมพัดบักน้ำเต้าดังโว้โว้เพิ่นก็ว่ามันเมียให้อ่อยเมียเอ้ยอย่าให้ล่ะเอ้ยใกล้สิฮอดบ้านปู่บ้านย่าเฮาแล้วล่ะท่าน บักน้ำเต้าดังยามใดก็เว้ายามนั้นอืม เว้ากับบักน้ำเต้าไป ลอยเหือไปแล้วบักบอดก็เลยเอ้า เพียงบักบอดตาใสก็จบซ้ำนี่ล่ะ